ไปแล้ว อืม
มีนี่ด้วยเหรอมีอะไรอ่ะ
มีกาไง
กา
ตายอยู่ในได้ไง
กาไปเกาะอูฐ
ไป
ที่ใส่อูฐหน้ากาเหรอ
อืม
อยู่ไหนอ่ะ เอาเหรอ เมื่อกี้ก็โทรหาอยู่ก็เมื่อกี้ก็อยู่ยีราฟนั่นแหละก็เลยไม่เห็นก็เลยลงมาข้างล่าง กำลังจะข้ามสะพานไปใช่ไหม มา นี่มาทางนี้ปะ
เรามาจากไหน
ฉี่ จับลูกนะ ดูทางนี้ก็มีลูกมีทางนี้
ไปเด้อ
ตรงนี้อ่ะ จริงจริง ไปดู
ไปไหนอะ
ไปดู หนูอยากไปดู
ไปดูเสือนี่
มีป่าด้วยเขาเลี้ยงป่าไว้ แต่อย่างนี้
ไปยืนถ่ายรูปกัน ยืนเรียงกันตรงนี้เนี่ย
เอาไปไปยืนถ่ายรูป
สวยนะ
นี่เราทำอะไรสระว่ายน้ำช้างเหรอ
ต้องหันหน้าไปทางโน้น
เอาหันหน้ามาเด็ก
หันหน้าไปทางโน้นถ่ายรูปกัน
ๆ เด็กๆหันหน้ามากัน
เป็นไรถ่ายวิดีโอ
อ่ะ ไม่ใช่ถ่ายละครไปไหนอะละครจะถ่ายรูปเปล่าเอาหันหน้ามา อ่า
จริงๆแล้วเราก็จะกลายเป็น
แม่เนี่ยต้องหน่อยเดี๋ยวคุณ
ไปเลย
อืม
ที่ลูกไก่
ฟ้าใสใส่ของฟ้าใสสินั่น
ตัวนู้น
โอ้ยเดี๋ยวก็ล่วงลงไปให้เสือนะ
อืมอืม
ไม่รู้ฉันแกะดู
มันดูตรงนี้มาตรงนี้
หนูมันไม่โดน
มาถ่ายตรงนี้ นี่ ก็จับรูปไป จับรูปนะ
โอ้
ระวังนะ
ออกงูเสือเหรอ
ดูเสือสิ
วันขนาดตัวขนาดนี้
เขาจะไม่
หันหน้ามา
เสือดาวเสือโคร่ง
ลงลงไป มาดูสิงเสือใหญ่
สิงโตอยู่ไหน
ให้ลูกยืน
ไม่เห็น
ที่อยู่
อย่าพลาดนะฟ้าใส
นี่เสือโคร่งเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
มันจะหล่นลงไป
เสือโคร่ง
วู
โอ้
ไม่เห็นมีสิงโตเลยอะมีแต่ป้ายอะ
แม่ถ่ายรูปตัวเงินตัวทองไหม
ใส่รองเท้าดูสิงโตก่อน ดูเสือ
หนูอยากไปดูสิงโต
สิงโตมันตายแล้วลูก
ทำไมอ่ะ
มาทีไรก็ไม่เจอสิงโต
สิงโตมันผอม
จ้ะ
หนูรู้แล้วดูในเด็กจิ๋ว
จ้ะ
ชันไปแล้ว ชันไปแล้วนะ
เรียกกันมาดิ ไป
เดี๋ยววิ่งฟรีเดินเอา อันนี้เสืออะไรเนี่ยเสือดาว เสือเออเสือลายแม่ ไม่เห็นมีสิงโตเลย
ไปดูงู พ่อหนูอยากไปดูงู
เรียนแบบอะไรหมด
โทษ
มากับบ้าน จะไปไม่น้ำ
ฮะอยากว่ายน้ำ
อันนี้เขาทำให้ช้าง
และแสดงเลยช้างเหรอ ช้างแสดง
ไฟมันร้อน มันมีแต่ช้างรูปปั้น
บ่อน้ำ
นี่บ่อน้ำ อยากไปไหว้เหรอ
ไม่ไม่ได้
นี่รอแม่บ้างสิน้องกันอ่ะ
ว้าวไม่
เอามันเป็นของปลอม
ของปลอมเหรอลูก เป็นของปลอม <laughs> เป็นของปลอมเหรอครับ
โอ้ยเก่งจังเลยเดินดู
เก่งอยู่แล้วลูกชายเนี่ย
งู งูเลิกเลิก งูงูงู
สายงู
ตาลื่นนะ
งู
ไหน
หาของงานเลยสไปเดอร์
เยอะนอนเยอะๆต้องนอนเยอะๆมันลงเหรอ น้ำก็ไม่ได้ใส่กระเป๋าด้วย อืม ใช่พี่ก็เอาไว้ในกระเป๋าอ่ะพี่ไม่ได้ถือมาด้วยเนี่ยไหนเซเว่นอยู่ข้างล่าง
พี่กำลังจะน่ารักอยู่
โอ้ยทำไมนอนอย่างนั้น
จะไปไหน ไปนู่นแดด หมีเหรอครับ อ่า หมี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 นู่นไงหมีหมี
ไม่ลงข้างบนลงไปไม่ได้
นี่ไงครับหมีหมีมันนอนหลับ
ปลาอะไรก็ไม่รู้ตัวตัวขาวๆยาวมากเลย
น้องสมัยที่ยังไม่ได้เข้ามาร่วมสนุกนะคะตอนนี้ก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยค่ะ แล้วก็ภายในงาน เป็นสมุดเสริมสร้างพัฒนาการค่ะ มีสติกเกอร์แล้วก็มีนิทานสามารถวาดภาพระบายสีได้ด้วยสั่งให้ฟรีเลย เพียงแค่น้องๆเข้ามาร่วมสนุกเล่นเกม แล้วก็งานของเรานะคะฟรีตลอดทั้งงานเลยค่ะ เดินเข้ามาลงชื่อก็ได้ค่ะ รับบัตรเข้าร่วมงานของเราฟรีเช่นเดียวกัน งานของเราฟรีตลอดทั้งงาน